สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเนสกาแฟเย็นนมสดกันค่ะ ชื่นใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำง่ายๆด้วยกันค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเนสกาแฟเรดคัพนะคะ เนสกาแฟเรดคัพทำกาแฟเย็นอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็มีนมสดค่ะ นมสดแล้วก็นมข้นจืด เราใส่ผงเนสกาแฟสองช้อนชานะคะ ตรงนี้ถ้าจะกินเข้มกว่านี้หรืออ่อนกว่านี้ก็ดัดแปลงได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไป เพื่อความอร่อยเข้มข้นเราไม่ต้องใส่น้ำร้อนเยอะนะคะ ใส่น้ำร้อนนิดเดียวพอ แล้วก็คนผงกาแฟกับน้ำร้อนให้กาแฟละลาย จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำแข็งใส่แก้วที่เราจะเสิร์ฟเนสกาแฟเย็นของเรานะคะ น้ำแข็งนี้ก็เอาจากตู้เย็นของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่นมสดลงไป ปริมาณนมสดที่ใส่ลงไปเนี่ยประมาณเศษสามส่วนสี่ของแก้วนะคะ แล้วเราก็นำกาแฟนะคะที่เราผสมน้ำร้อนไปแล้วเนี่ยเทลงไป เพิ่มความอร่อยด้วยการใส่นมข้นจืดโรยหน้านะคะ เสียบหลอดพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนสกาแฟเย็นนมสดทำง่ายๆ อร่อยชื่นใจแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำกาแฟดื่มเองมีความสุขมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ